นี่คือไฟห้อยระย้าโซล่าเซลล์ Modi Solar รุ่น 7 เมตร 15 หลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ตัวหลอดเป็นอะคริลิกแข็งแรงทนทานนะครับ ด้านในก็จะมีหลอด SMD นะครับ ตัวนี้สว่างกว่าหลอด LED รุ่นเก่าถึง 3 เท่านะครับ รุ่นนี้สายยาว 7 เมตร มีหลอดไฟทั้งหมด 15 ดวงนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทควบคุมการทำงานนะครับ ฐานรีโมทมีให้นะครับ น็อตและฟุกยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดยึดขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่นนี้สามารถติดกับผนังแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะปักสนามก็ได้นะครับ ปักสนามปักดินนะครับ ใช้ตัวนี้ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline ตัวนี้กำลัง 4.5 โวลต์ 8 วัตต์นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ 4-5 ชั่วโมงแบตเตอรี่เต็ม แบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ข้างในกล่องแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 8,000 มิลลิแอมป์เป็นระบบสว่างคงที่หรือว่าปรับให้กระพริบก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติตามโหมดที่เราตั้งนะครับ วิธีการประกอบนะครับแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งนี้ใส่น็อตตัวเมียนะครับ อีกฝั่งก็ใส่น็อตตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วหมุนล็อกให้แน่นนะครับ สามารถปรับองศาของแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ให้ทำมุมก้มเงยได้นะครับตัวนี้ แบบนี้นะครับ ปรับองศาก็คือคลายน็อตออกนะครับ จะหมุนแบบนี้ ถ้าติดผนังก็คือยึดติดแบบนี้เลยนะครับ เขาจะมีรูน็อตให้อยู่ 3 รูนะครับ หรือว่าปักสนามนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเจาะนะครับ สามารถใช้ปักสนามแบบนี้ได้ รุ่นนี้ IP65 ทนแดดทนฝนนะครับ ทั้งแผงทั้งตัวหลอดครับ สามารถติดตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ และบอกสถานะการชาร์จด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดการทำงานครั้งแรกนะครับ ก่อนการใช้งานก็คือเราต้องเสียบสายจากแผง โซล่าเซลล์กับตัวหลอดเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้สวิตช์เปิดไว้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการปิดการทำงานกดแบบนี้นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าเปิดหรือว่าไม่เปิดนะครับ ให้ดูไฟตรงนี้นะครับ ถ้าแผง โซล่าเซลล์โดนแสงสว่างในตอนกลางวันหรือว่าแสงแดดนะครับ ถ้าไม่มีไฟกระพริบตรงนี้แสดงว่ายังไม่ได้เปิดการทำงานครับ เพราะฉะนั้นกดหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้ แล้วไฟเขาจะติดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วหลอดไฟก็จะดับลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้แผง โซล่าเซลล์ได้รับแสงสว่าง ไฟตรงนี้บอกสถานะการชาร์จนะครับ และปริมาณแบตเตอรี่ในตัว อันนี้คือเป็นการเปิดการทำงานเรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะครับ ถ้าผมคว่ำแผง โซล่าเซลล์ลงนะครับ แบบนี้ เปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ กลางคืนฟ้ามืดไฟติดเองอัตโนมัติ สำหรับรีโมทนะครับ เปิดปิดการทำงานได้ off ปิดการทำงานนะครับ on เปิดการทำงาน ปุ่ม M ก็คือปรับโหมดนะครับ นี่นะครับ กดหนึ่งครั้งเป็นโหมดกระพริบนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งกลับมาเป็นโหมดสว่างคงที่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดตั้งเวลานะครับ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ให้โคมไฟทำงานตามเวลานี้ แล้วก็จะดับตัวลงนะครับ ออโต้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ สนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ